สวัสดีครับบอนุก็ตอบคอมเมนต์นี้นะครับ ปีก็ว่าไม่เคยเห็นเลยนะครับแบบนี้นะครับ ที่ว่าไม่เคยเห็นนะครับเพราะว่าผลไม้ชนิดเนี้ยเป็นผลไม้โบราณที่ว่ากำลังจะสูญพันธุ์นะครับมีพบได้แก่บางพื้นที่แต่ก็ไม่กี่ต้นแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูจัดๆกันอีกทีนะครับว่าลูกแบบไหนนะครับ แล้วก็ เป็นแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่ลูกนี้ลูกแบบนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ข้างในแบบไหนนะครับ อร่อยมากนะครับกินยาก อันนี้นะผมว่าน่าจะเป็นต้นกำเนิดของคำว่าลูกม่วงนะเพราะว่ามันม่วงจริงๆไงเนี่ย ที่เรื่องเกี้ยวๆนวลน่าว่ากองปลอม กับผมเนี่ยนี่ลักษณะนะครับ เนื้อ แบบนี้นะครับ ดูกันจัดๆนะครับลูกนะครับลูกม่วงแต่เมนกริปนี่ผมว่า มันต้องเป็นต้นกำเนิดของลูกม่วงเมนอันนี้ต้องลูกม่วงอันนี้ลูกม่วงของเตนี่ นะครับ เพราะว่าไอ้อื่นมันเกี่ยวเรื่องนะมันไอ้เนี่ยคืออันนี้เอาตามความเป็นจริงนะครับมันคือต้นกำเนิดของมะม่วงนะครับผม มันชื่อว่าลูก มะม่วงกรีด หรือว่ามะม่วงตรีดนะครับบางพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับบ้านผมเรียกลูกตรีดนะครับผมต่อโตตระอีดอเด็กนะครับตรีดนะครับ ตราเอที่ว่าเรียกลูกตรีดนะครับคือตรงกัวเนี่ยครับตรงกัว พอเราปลิดออกนะครับ ยางมันจะปุงตรีดเลยครับภาษาใต้นะปุงตรีดหรือว่าภาษากลางปุงปรีดนะครับ กับผมนะครับเนี่ยครับ เนื้อนี่ texture มันนะครับไกลๆนะครับลูกมะยงชิดแล้วก็ลูกมะม่วงแก้มแดงนะรสชาตินะครับกลิ่นนะครับผม ร่อยร่อยมากนะครับบางคนคิดว่ามันเปรี้ยวนะครับมันไม่ได้เปรี้ยวนะแต่ลูกชุกแบบนี้มันจะไม่ได้เปรี้ยวนะ มันจะหวาน นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าลูกแก่ๆ เปรี้ยวนะครับแต่ถ้าว่า จุกแดงหรือว่าเป็นสีม่วงเนี่ยอันนี้จะหวานนัดเลยครับแต่ว่าลูกม่วงขึ้นเป็นสีม่วงนะครับม่วงม่วงแก่ๆนะครับอันนั้นจะหวานนัดเลยครับผม นะครับสำหรับคนที่ว่าไม่เคยรู้ ไม่เคยเห็นนะครับนี่แหละครับก็เรียกว่าลูกกรีดนะครับ ลูกกรีดนี่หรือว่าลูกกรีดหรือว่าลูกตรีดนะครับ นะครับยังเป็นชื่อหมู่บ้านหนึ่งของปัตตานีนะครับที่นั่นผมคิดว่าน่าจะมีเยอะนะครับเดี๋ยวก็อยากบ้านตรมตรีดนะครับผม สำหรับไม้ป่านะครับที่อยากนะครับติดตามมาหนูได้เลย ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผลไม้ชนิดนี้นะครับตรงเลงนะจริงๆนะครับถึงจะเป็นนะครับแต่ว่ามันประมาณ 17-18 ปีนะครับถึงจะเป็นนะแต่ว่าอยากบอกอะไร มันได้เกิดการขยายพันธุ์น้อยนะครับผมบางทีอาจจะเป็น 30 ปีนะครับมันแล้วแต่พื้นที่นะครับว่าเลงบันปลือนะครับผมสวัสดีครับ